ย้อนผลงานเบลล่าราณีนึกไม่ถึงเป็นนางร้ายยันเงา ปรบมือให้ชีวิตของนางเอกที่ชื่อเบลล่าราณีแคมเปญกว่าที่นางจะก้าวมาจนดังเปรี้ยงอย่างทุกวันนี้ผ่านหมดแล้วทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวในวงการด้วยการรับบทเป็นนางร้ายนางรองของมาร์กี้ ราศรีในละครเรื่องรอยมารการสวมบทนางเอกเต็มตัวแต่ airtime น้อยกว่าเด็กอย่างน้องอันดากุลธิรานายพรพรหมโอละเวงและการรับบทตัวประกอบในภาพยนตร์เรื่องปิตุภูมิพรมแดนแห่งรักซึ่งร่วมเล่นกับหวานใจอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ใหม่ดาวิกาและอนันดาเอเวอริงแฮมแต่หนังกลับไม่ได้ลงฉายกระทั่งวันนี้แม้จะผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เบลล่าก็ไม่ย่อท้อคงเดินหน้าพัฒนาฝีมือการแสดงไปจนในที่สุดก็ดังเปรี้ยงแจ้งเกิดจนได้บทบาทกรองแก้วหนึ่งในสะใภ้จุฑาเทพในละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายภูธิพัฒน์คู่กับเจมส์จิรายุซึ่งหลังจากนั้นละครที่มีชื่อเบลล่ารับบทนำก็มักการันตีเรตติ้งเสมอไม่ว่าจะเป็นประดิวรดาวิมานเมขลาลูกทาสภพรักเพลิงบุญรวมทั้งล่าสุดกับบุพเพสันนิวาสที่ดังเปรี้ยงแบบฉุดไม่อยู่ในตอนนี้หากย้อนกลับไปเปิดเรื่องมาก็เรียกเสียงฮือฮากันเลยสำหรับสาวเบลล่าราณีแคมเปญที่งานนี้ทุ่มทุนสลัดภาพนางเอกสาวหน้าหวานพลิกมาเล่นร้ายสุดขั้วสั่งฆ่าคนถลกผ้าถุงตบตีและถีบบ่าวไพ่แบบไม่ยั้งในละครบุพเพสันนิวาสที่นำเอานวนิยายของรอมแพงที่โด่งดังเป็นอย่างมากมาผลิตเป็นละครครั้งแรกแต่ด้วยความเป็นมือใหม่หัดตบงานนี้การเอาตัวรอดที่ง่ายที่สุดจะเป็นอย่างไรตามไปดูกันซึ่งเบลล่าเปิดใจว่าเรื่องนี้เบลต้องเล่นเป็น2ตัวละครค่ะคือในยุคปัจจุบันรับบทเกศสุรางหญิงสาวร่างอวบจิตใจดีมองโลกในแง่ดีส่วนในยุคอดีตรับบทการะเกดจะแตกต่างกับตัวละครในยุคปัจจุบันเป็นผู้หญิงที่ร้ายกาจมีความรักให้คุณพี่เดชโป๊ปธนวัฒน์เพียงคนเดียวใครจะมาเฉียดมาอยู่ใกล้ไม่ได้เลยคือจะร้ายกับทุกคนที่มายุ่งกับคนที่ตัวเองรักตัวละครนี้จะร้ายถึงขั้นทำคนจากไปได้พอได้มาเข้าฉากจริงๆพี่ใหม่ก็ใส่ความเป็นการะเกดให้แบบไม่ยั้งบอกตรงๆว่าเบลก็แอบตกใจนิดนึงว่าโหมันต้องขนาดนี้เลยหรอเราเล่นถึงอย่างที่พี่ใหม่ต้องการไหมพอได้ถ่ายจริงก็เล่นเอาเบลปวดหัวไม่น้อยเลยค่ะเพราะมันต้องใส่ทุกอย่างทั้งคำพูดอารมณ์สีหน้าท่าทางแววตามันต้องร้ายออกมาจากทุกส่วนของร่างกายยิ่งเวลาที่ต้องเข้าฉากตบตีบ่าวไพร่คือเบลต้องใช้พลังเยอะมากอาละวาดปาเข้าของกระจัดกระจายโดดขึ้นคร่อมบางทีอารมณ์เราก็ไปจัดเต็มจนเกิดมีผิดคิวจริงๆบ้างพอคัดปุ๊บเบลก็ต้องรีบขอโทษขอโพยกันยกใหญ่เราเล่นเองยังอินขนาดนี้เบลเชื่อว่าคนดูได้ชมความเป็นการะเกดในละครเรื่องนี้ก็คงต้องอินในความร้ายของนางมากแน่นอน